ธรรมชาติสร้างให้เรามีสองหูหนึ่งปาก เพื่อให้ฟังมากกว่าพูด ถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น พูดน้อยๆ คิดให้มาก ทำให้เยอะ คิดให้มาก ใช้ปากให้น้อย อะไรที่พูดออกไปแล้ว เอากลับมาไม่ได้ คำว่าคิดก่อนพูด และลงมือทำให้มากกว่าคำพูด เป็นคำที่เราได้ยินกันมานาน น้อยคนที่จะทำได้ ไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องที่ท้าทาย หรือลำบาก แต่คนเรามักถนัดที่จะพูดมาก โดยหารู้ไม่ว่า การพูดให้น้อยคิดให้มากทำให้เยอะ เป็นหนทางที่ดีกว่าเยอะ ธรรมชาติสร้างให้เรามีสองหูและหนึ่งปาก เพื่อที่จะฟังให้มากกว่าพูด แต่คนส่วนใหญ่กลับทำตรงกันข้าม คือเอาแต่พูดมาก และไม่ฟังใครเลย ฟังให้มาก บางคนพูดเยอะ พูดไปแล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่พูด หรือมัวแต่พูดจนลืมที่จะฟัง เพราะเมื่อพูดมาก สมาธิจะลดน้อยลง และเมื่อไม่มีสมาธิ โอกาสในการที่จะไม่มีสัมปชัญญะก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพูดเยอะ หรือพูดมากควรพูดแต่เรื่องดีๆ ที่จะนำประโยชน์มาให้ตนเองจะดีกว่าค่ะ อย่าเอาแต่พูด เพราะอารมณ์ทางที่ดี หันมาฝึกตัวเองให้เป็นคนพูดน้อยลง และรับฟังให้มากขึ้นจะดีกว่า เพราะการฟังจะทำให้มีสติ มีสมาธิกับเรื่องที่ฟัง คนเราจึงควรฟังให้มาก กว่าพูด เพราะถ้ามัวแต่พูดก็หมดโอกาสที่จะฟัง อย่าลืมว่าการฟังสร้างความสำเร็จได้ดีกว่าการพูด และคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะฟังมากกว่าพูด เพราะการฟังทำให้เกิดความคิดและปัญญา สามารถนำเรื่องที่ฟังไปต่อยอดให้หลากหลาย พูดให้น้อย และต้องใช้สมองคิดก่อนจะพูด คิดก่อนพูด เป็นประโยคทองที่ทุกคนต้องเคยได้ยิน แต่น้อยคนที่จะทำได้ บางคนนึกอยากจะพูดก็พูด ไม่เคยคิดว่าคำพูดที่ออกจากปากนั้น จะส่งผลอะไร แต่นอกจากคิดก่อนพูดแล้ว เราต้องคิดให้มากด้วย ไต่ตองให้ดีก่อนจะพูดอะไรออกไป เพราะพูดไปแล้ว เอาคำพูดกลับคืนมาไม่ได้ คิดให้มากในที่นี้ ก็หมายถึงการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลละเอียดรอบคอบ คำนึงผลที่จะตามมา แต่ก็ไม่ใช่การใช้เวลาคิดนานๆ เพราะบางครั้งการใช้เวลามากๆ ก็ใช่ว่าจะดีแค่มีสมาธิอยู่กับความคิดให้มากที่สุด ติตองให้ดี ใช้สติและปัญญาอย่างรอบคอบ ความคิดดีๆ ก็จะออกมาเอง การทำให้เยอะ พูด คิด แต่ไม่ทำ ก็มีมีประโยชน์เหมือนอย่างที่พี่ตูนบอกว่า ผมชอบทำมากกว่าพูด ซึ่งคนที่ทำมากกว่าพูด ก็มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเสมอ เพราะเขาเหล่านั้นไม่ต้องเสียเวลาเปลืองแรงที่จะพูดตอบโต้กับใคร หรืออะไร พอใช้ความคิดที่ผ่านการติตองมาเป็นอย่างดีแล้ว การลงมือทำได้ทันที พอไม่พูดมาก ก็ทำให้ทำได้เยอะ และพอทำได้เยอะ เราก็ทำให้เห็นผลมากด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ใครที่ลดการพูดเปลี่ยนมาคิดและทำแทน ก็มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นเสมอ บางคนคิดว่าการพูดให้น้อย คิดให้มาก ทำให้เยอะ เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้ยากอะไร แต่ธรรมชาติของคนเรามักไม่เป็นอย่างนั้น คนส่วนใหญ่จะพูดเยอะ คิดน้อย และไม่ทำเลย มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น ก็ต้องพูดให้น้อย คิดให้มาก ทำให้เยอะเสียก่อน การมีสติคือตัวช่วยทำลายอุปสรรค ถ้าเราคิดบวก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทางที่ดี สุดยอดนิสัยทำให้ตระหนักถึงความคิดเพื่อสร้างความสำเร็จ มีอะไรตั้งมากมายที่คุณสามารถฝึกฝนให้ติดเป็นนิสัย เพื่อนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็เช่น การวิ่ง คนที่วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำ จะเห็นถึงข้อดีของการวิ่งอย่างชัดเจน เช่นมีพละกำลังมากขึ้น สมองปลอดโปร่ง และโรคภัยไข้เจ็บน้อยลง แต่สำหรับบางคน การวิ่งก็จะดูจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเพียงนิสัยที่ต้องแลกมา ด้วยความพยายามอย่างหนักหน่วง หยาดเหงื่อ หรือบางทีอาจรวมถึงความเจ็บปวด และแผลด้วยโชคดีว่ายังมีนิสัยอีกอย่างหนึ่ง ที่มีผลต่อความสำเร็จของคุณ เช่นเดียวกับการวิ่ง เพียงแต่นิสัยที่ว่าต้องใช้ความพยายาม พอๆกับการเตือนตัวเองให้มองซ้ายมองขวาทุกครั้ง ก่อนข้ามถนนเท่านั้นเอง ไม่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อ และที่สำคัญ คุณก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนตารางชีวิตคุณเลย แม้แต่นิดเดียว ซึ่งนิสัยที่ว่านี้ก็คือ การเป็นคนมีสติ การเป็นคนมีสติคืออะไรคะ คนส่วนมากจะเข้าใจว่าการมีสติก็คือการนั่งนิ่งๆ หายใจเข้าลึกๆ และมีสติกับลมหายใจของตัวเอง แต่แท้จริงแล้ว การเป็นคนที่มีสติมันง่ายกว่านั้นมาก และก็ให้ประโยชน์กับคุณมากมายเช่นกันค่ะ การเป็นคนมีสติก็คือการเปลี่ยนจากการคิดเป็นการตระหนักถึงความคิด การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนั้นจะเปิดให้เรามองเห็นความคิดและรับรู้ความรู้สึกนั้นๆอย่างแท้จริง ซึ่งจะส่งผลให้เราตระหนักถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่มากขึ้น เราสามารถเปลี่ยนแปลง และเป็นคนมีสติได้ทุกเมื่อ จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วล่ะ แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม อย่างไรก็ตามการมีสติเช่นนี้ ก็คงอยู่ไม่นานนัก และไม่กี่วินาที เราก็มักกลับไปอยู่กับความคิดของตัวเองอีก มันจึงไม่ค่อยส่งผลดีให้เห็นชัดเจน เหมือนกับการที่เราจะไม่ได้ประโยชน์จากการวิ่ง หากเราวิ่งเพียงวันละไม่กี่นาที ดังนั้นเราจึงต้องตั้งใจฝึกสติจริงๆค่ะ เป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้ได้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่ การมีสติช่วยให้ความเครียดลดลง การมีสติช่วยให้ทักษะการตัดสินใจดีขึ้น การมีสติช่วยให้ความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว เพิ่มขึ้น การมีสติส่งผลต่อความสำเร็จ คุณอาจสงสัยว่าเพียงแค่สิ่งเล็กๆเท่านี้ ทำไมจึงให้ประโยชน์มากมายนัก นั่นก็เป็นเพราะสติคือตัวควบคุมจิตใจของเรา ทุกสิ่งที่เราทำ ทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้น ก็คือผลลัพธ์ของการทำงานของความคิด และจิตใจของเราเองทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งบรรดานักวิทยาศาสตร์เอง ก็กำลังวิจัยเกี่ยวกับสมอง เพื่อค้นหาวิธีพัฒนาการทำงานของมันอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่น คนที่ฉลาดมากความสามารถ แต่กลับยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักที อาจจะเป็นเพราะว่าระบบความคิดและจิตใจของคนคนนั้น อาจยังทำงานไม่ดีเท่าที่ควร เขาอาจจะตัดสินใจพลาดไป ไม่มีหลักการฝึกฝนตัวเองค่ะ การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ไม่ดีเท่าที่ควร หรืออาจจะทั้งสามอย่างรวมกันก็เป็นได้ และนอกจากนี้ก็จะมีคนที่ไม่ได้ฉลาดและไม่มีความสามารถมากมาย แต่เขาเหล่านั้นกลับประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างเหลือเชื่อ นั่นอาจเป็นเพราะคนคนนั้นมีความคิดและจิตใจที่ทำงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ตัดสินใจอย่างถูกต้อง มีการฝึกฝนตนเอง รวมถึงรู้จักพัฒนาและรักษาความสัมพันธ์เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ หยุดเป็นเหยื่อของความคิด การมีสติก็คือตัวช่วยในการทำลายอุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ขัดขวางจิตใจไม่ให้ทำงานได้เต็มที่ และนั่นก็คือการใช้ชีวิตโดยให้ความคิดเป็นใหญ่ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าเราคือเหยื่อของทุกความคิดที่ผุดขึ้นมาจากสมองของเราเอง หากเราคิดบวก ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปในทางที่ดี แต่หากเมื่อไรก็ตามที่คิดลบ ชีวิตคุณก็จะไปในทางลบเช่นกัน เมื่อไรก็ตามที่เรามีสติ ระบบความคิดของเราก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากว่าเราจะประสบสามารถมองความคิดของตัวเองอย่างเป็นกลาง ปฏิกิริยาความคิดต่างๆ จึงไม่อาจควบคุมเราได้อีกต่อไป แต่เราอาจจะมีทักษะในการตอบสนองโดยคำนึงถึงหลักการ และความเชื่อที่เรายึดถือ แทนที่จะใช้อารมณ์ และความคิดแวบแรก แม้ว่าการฝึกสติอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สามารถพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ แต่มันก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตด้านอื่นๆได้ด้วย แต่เดิม การฝึกฝนสติมีขึ้นเพื่อช่วยให้เรามีความสุข และเป็นคนที่ช่างเห็นอกเห็นใจ ซึ่งวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง เมื่อไรก็ตามที่เราฝึกฝนอย่างถูกต้อง เราก็จะมีความสุข ซึ่งก็จะทำให้เราแสดงออกต่อผู้อื่นในทางที่ดีขึ้นอีกด้วย